สวัสดีทุกท่านนะกลับมาเจอผมต๊อบซ่านะฮะวันนี้มีบอลน่าเชียร์มาฝากกันหนึ่งคู่ด้วยกันนะจ๊ะอ่ะเกมระหว่างดินาโมเคียฟเจอกับทางด้านของเบนฟิก้านะครับก็เป็นแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะเล่นในบ้านของดินาโมเคียฟแต่ว่าผมบอกตรงๆเลยว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ ดินาโมเคียฟผลงานก็ถือจริงๆก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่มากแต่ถ้าเทียบเบนฟิก้าเนี่ยโอ้โหเบนฟิก้านี่ห้านัดหลังชนะมารวดเลยแล้วก็ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะครับเกมนี้ผมมองว่าชื่อชั้นใกล้เคียงกัน ประสบการณ์ในเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกผมว่าก็ไม่หนีกันสักเท่าไหร่แต่การเล่นในบ้านของดินาโมเคียฟผมเชื่อว่าเกมนี้ไม่ได้เปรียบเบนฟิก้าสักเท่าไหร่ผมมองว่าเบนฟิก้ามีดีพอเลยครับที่จะบุกมาเอาชนะดินาโมเคียฟได้ถึงถิ่นวันนี้เชื่อว่าตัวเก่าๆอย่างพวกแยนแฟร์ทองเก้นพวกนี้นะครับ เกมรับที่จะช่วยให้ เบนฟิก้าเหนียวแน่นนะครับคือเบนฟิก้าเนี่ยใช้คำว่ามีตัวเก่าๆหลายคนที่เล่นอยู่เยอะนะฮะเกเรโรเกเรโรอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยู่นะครับผมยังมองว่าเบนฟิก้าดีกว่าครับและเกมนี้บุกไปเฉือนชนะดินาโมเคียฟได้แน่นอนมั่นใจและก็ฟันธงไปเลยที่เบนฟิก้าในบอลน่าเชียร์วันนี้นะฮะเอาฝากกันไว้หนึ่งคู่ด้วยกันอย่าลืมนะฮะใครที่ยังไม่ได้ add ไลน์เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะฮะทางเข้าด้านล่างนี้นะครับมีบอลน่าเชียร์มาฝากกันนะครับในทุกวันเลยนะครับก็ยังไงก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ